ถ้าที่แม่ต้องการคือกิ้งกล่องแก้วให้ห้าชุดใช่
จีเอล
ขอกิ้งกล่องแก้วห้าชุด
ของ
คืออะไรที่ของแกไม่รู้จัก คือยังไง
ท่าที่แตะบอลสลับขาไง
กระสุน
แม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าท่าอะไรแต่ถ้าเป็นศัพท์แม่คือกิ้งกล่องแก้ว
ยิงของแก้วอ่ะ
Let's go
สลับ
ห้าชุดใช่
แต่สลับ
ยิงของแก้วอ่ะ
ยังไงก่อน
ก็ที่ว่าแตะบอลขาเกี่ยวไงภูมิ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ยิงของแก้ว
อันไหนหนึ่งสองสาม จะหนึ่งจะสองจะสาม
ยิงของแก้วต้องเป็นกระสุนแม่ลมหนูตอนว่า
คืออะไรอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่งจะขาจะสองขาจะสามขา
สามขาดิ
คือยังไงว่าสามขาหรือว่าสามขา
ของแก้ว
เมื่อก่อนที่มินที่พ่อได้ที่แม่ให้หนูทำนั่นแหละเออ ถ้าห้าไป10ได้ก็คือ10ชุดไปเลย โอเคอ่ะ test พร้อมยังถ้าพร้อมบอกว่าพร้อม
ยังไม่พร้อม
ตั้งสมาธิเอง
ของแก้ว ทิ้งของแก้ว ของแก้วรู้เหรอ
โดนด้วย
ของแก้ว น้ำกระสุน
โอเคตบมือ ให้กำลังใจตัวเอง
เกินด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วต้องการท่าแตะบอล
เราจะกระสุนอยู่
แตะแตะแตะ หนึ่งอย่างละหนึ่งก่อนขวา10ซ้าย10แล้วก็สลับซ้ายขวา10ชุดจบ พอกิ้งของแก้วถือว่าได้แล้วแต่บอลก็ไม่น่ายากแล้วใช่แต่ซ้าย10ละขวา10 แล้วก็แต่สลับ10ทั้งหมด30ชุด
ทิ้งของแก้ว ทิ้งของขี้
พอใจหนีพี่ภูมิลูก
หนูนั่งตรงไหน หนูนั่งดู หนูนั่งตรงไหนรู้ไหม
นั่งตรงนี้ไง
ต้องเลือกอะไรเดี๋ยว
นั่งเลย
หลบนะอันนี้
อืม
ไปหลบนะเนี่ย
อืม
เขียวมัน กระโดด
ร้อย
โอเคลูก ทำได้ดีกว่าที่คิด อ่ะหลังจากนี้หนูยืดกล้ามเนื้อก่อน โอเค
เซแล้ว
ยืดก่อนเพราะว่าเราใช้พละกำลังอยู่ สามท่าทั้งหมดกี่ท่าเมื่อกี้ทำไป
หนูเซแล้ว
ไม่เอาท่าเดาะบอลเมื่อกี้เดาะบอลเมื่อกี้ถือว่าไม่นับเพราะถือว่าเป็นการเล่นแบบ relax ยังไม่ได้จริงจัง อันนี้ที่จริงจังเมื่อกี้ทั้งหมดกี่ท่าสี่ท่าถูกไหมสี่ท่ายืดขาก่อน ยืดกล้ามเนื้อก่อน
ทำไม
ยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้สรีระเรามันโอเค เพื่อให้กล้ามเนื้อมันไม่เจ็บปวดเฉียบพลันเพราะตอนนี้หนูเจ็บหน้าขาอยู่ โอเค
หายแล้ว
หายแล้วใช่ไหมยืดให้สุดตัวก่อนเวลาเขาให้ยืด ทำยังไง เวลาอยู่ข้างนอกอะอะไรที่แม่เพิ่มเติมให้หนูก็ทำลูก เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากตรงนี้เพราะว่าขาหนูเริ่มแข็งในการเดาะบอลหนูจะเริ่มมีระยะเวลามากขึ้นหนูจะทำได้มากขึ้น เข้าใจปะ
เข้าใจ
เออ
เข้าใจ
พอใจตาแฉะอีกแล้วนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ stop ก่อน